ตั้งแต่จำความได้ไม่ว่าเราจะค้นหาข้อมูลอะไรสักอย่างในอินเทอร์เน็ต เราก็ต้องเปิด Google ใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าคุณสามารถจะจดจำความเป็นอินเทอร์เน็ตได้นานกว่านั้นอีกหน่อย คุณอาจเคยเปิด yahoo dot com เพื่อจะค้นหาข้อมูลจาก Directory ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ ไม่ว่าคุณจะใช้อะไรมา สุดท้ายณปัจจุบันขณะ Google ก็ยังคงเป็น Search Engine หรือเครื่องมือค้นหาอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งทิ้งห่างอันดับสองอย่าง Bing ไม่เห็นฝุ่นเลย Bing เป็นกิจการของ Microsoft และล่าสุด Microsoft ก็ไปลงทุนใน เอ ไอ ตัวสำคัญอย่าง ChatGPT ของบริษัท OpenAI ถามอะไรก็ตอบได้หมดแล้วครับ นั่นแหละครับกำลังจะกลายเป็นตัวพลิกเกม ให้ Bing ซิ่งเข้าไปหายใจรดต้นคอ Google มากยิ่งขึ้น ก็ตามมาแล้วนะ ความแข็งแกร่งของ Google ที่ว่าค้นอะไรก็เจอเป็นภาพจำของพวกเรามานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ปลาย สองพันสอง ที่ Google นี่เบียดแซง Yahoo กลายมาเป็นเว็บค้นหาอันดับหนึ่งของโลกสำเร็จ ข้อมูลจาก Stat Counter เขาชี้มาเลยนะครับว่าปัจจุบันนี้ Google สามารถครองส่วนแบ่งทางการตลาด Search Engine ทั่วทั้งโลกได้ไปกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว และอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับเป็นส่วนแบ่งของ Microsoft Bing แต่ไม่ใช่ทั้งหมดครับ Bing สามเปอร์เซ็นต์ อีก สี่เปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นคือทุกเจ้าที่เราอาจจะแทบไม่เคยรู้จักเลยเนี่ยมารุมก้อนเค้กชิ้นเล็กชิ้นนั้นนะครับ โดย Google สามารถจะครองส่วนแบ่งระดับนี้แบบที่ไม่มีใครโค่นลงได้ เป็นระยะเวลายาวนานเกิน สิบ ปีแล้วนะครับ เพราะว่า Stat Counter นี่เขาเริ่มนับข้อมูลกันมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า แต่ส่วนแบ่งของ Google ณ วันนั้นก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เราต้องยอมรับความจริงนะครับว่าถ้าจะสู้กันแบบนี้ Bing ของ Microsoft ไม่มีทางจะขึ้นมาตีตื้น Google ได้เลย ไม่ว่า Microsoft จะใช้กลวิธีมากมายแค่ไหน อย่างเช่นการผลักดันเบราว์เซอร์ Edge ตัวใหม่ล่าสุดเขาติดตั้ง Bing มาเป็นมาตรฐานเลย ส่วนแบ่งทางการตลาดของ Edge เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ล่าสุดนี้วัดได้ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเบราว์เซอร์ทั้งหมด แต่สุดท้ายนะครับผู้ใช้ Microsoft Edge ที่แสดงความพึงพอใจอย่างมาก ก็เปลี่ยนเครื่องมือค้นหาจาก Bing ที่เป็นมาตรฐานกลายมาเป็น Google บน Edge อยู่ดี ว้า ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าแบรนด์ Google แกร่งด้านการค้นหาอย่างมากนะครับ ใครๆก็เชื่อ หลังๆมานี้นะครับ ผลการค้นหาจาก Bing จะมีคุณภาพดีขึ้นแล้วก็ตามเถอะ แต่หลายๆคนก็ยังเชื่อ Google อยู่ จนเมื่อเข้าสู่ยุค เอ ไอ Microsoft ก็มองการไกลครับว่านี่แหละ เทคโนโลยีสำคัญในอนาคตแน่ๆ จึงวางแผนการลงทุนใน OpenAI องค์กรวิจัยที่สร้าง Friendly เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ที่สนับสนุนชีวิตมนุษย์ให้ดีขึ้นขึ้นมานะครับ เขาก่อตั้งไปเมื่อปี สองพันสิบห้า ก็มีผลงานที่น่าสนใจนะครับ อย่างปี สองพันสิบแปด นี่สามารถสร้าง จี พี ที เวอร์ชันแรกสำเร็จ จี พี ที นี่กลายไปเป็นเบื้องหลังนะครับ ให้เราเห็น ChatGPT อันลือลั่นในทุกวันนี้เลย ตรงนี้ขอขยายความนิดนึงนะครับคำว่า จี พี ที ที่มาต่อคำว่า ChatGPT เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นระบบที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับ ชื่อว่า Generative Pre-trained Transformer ความหมายก็คือข้อมูลภาษาที่ถูก train จากข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อไปสร้างข้อความที่เหมือนมนุษย์พูดหรือมนุษย์พิมพ์ออกมา เราก็จะเห็นความสามารถนะครับของ ChatGPT ว่า OpenAI สามารถจะสร้างความเลื่องชื่อระบือนาม ถามอะไรตอบได้หมดแล้วฮะ ให้ plan trip ให้มันก็ plan ให้ได้ ช่วยเขียนโปรแกรมให้มันก็เขียนโปรแกรมให้ได้ สรุปเนื้อหายาวๆให้อ่านสั้นๆ มันก็ทำได้ครับ ทาง OpenAI เนี่ยเปิดขึ้นมาก่อนปี สองพันสิบห้า นะครับ แต่ว่าในปี สองพันสิบเก้า Microsoft ถึงจะลงทุนกับ OpenAI อันนี้ใส่เงินไปให้ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐก็คร่าวๆนะ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทนั่นเอง ทีนี้ในปีเดียวกันนะครับ OpenAI เขาก็เปิดตัว จี พี ที สอง อันนี้ก็ถือว่าเป็น Engine ขับเคลื่อนสำคัญของเขา อันนี้ทำได้ไปแล้ว แต่ว่าต้นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ Microsoft ลงทุนเพิ่มกับ OpenAI อีก ใส่ไปอีกหมื่นล้านเหรียญฮะ โอ้ สามแสนสี่หมื่น ล้านบาท อันนี้แปลว่าอะไร เห็นอนาคตแน่ ๆ แล้วล่ะ เห็นลงทุนกันเยอะ ๆ โครมๆ แบบนี้ Microsoft ใช้เทคโนโลยีของ OpenAI อย่างคุ้มนะครับ โดยเฉพาะกับ จี พี ที สี่ รุ่นปัจจุบันที่เพิ่งเปิดตัวตอนนี้เลยนะครับ ก็เพิ่มความสามารถให้สามารถตอบได้รู้เรื่องแม่นยำกว่าเดิม Microsoft ก็ถือเป็นเจ้าแรกเลยที่สามารถหยิบยืมเอาเทคโนโลยี จี พี ที นี้เอามาใช้กับตัวเองครับ แรงกระเพื่อมชัดๆ ก็คือหลังจากที่ Microsoft ประกาศนำเทคโนโลยีของ OpenAI มาใช้ Bing Chat เปิดตัวเมื่อ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม Microsoft ใช้ จี พี ที สี่ เป็น Engine อยู่เบื้องหลัง สร้างเป็นระบบแชทตอบคำถามได้เหมือนกับ ChatGPT เดะแต่สามารถจะอ้างอิงข้อมูลจากเว็บได้ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้นำมาใช้ประโยชน์กับผู้คนในการค้นหาข้อมูลที่เป็นปัจจุบันได้ พร้อมกันนี้นะครับยังนำเอา Bing Chat เนี่ยไปใส่ไว้เลยใน Microsoft Edge Browser ที่กำลังมีสัดส่วนในการตลาดดีขึ้นเนี่ยรวมไปถึงแอป Bing บนมือถือ แล้วก็มีบอทในห้องแชทของ Skype ด้วยนะครับ เร่งให้ผู้ใช้เนี่ยสัมผัสกับเทคโนโลยี เอ ไอ เร็วขึ้นกว่าเดิม ผลก็คือการใช้งาน Bing เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ซึ่งผมขออ้างอิงรายงานจากรอยเตอร์ซึ่งไปอ้างอิงข้อมูลถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสาม โดยใช้แหล่งข้อมูลจาก SimilarWeb เขาระบุแบบนี้ฮะ ผู้เข้าใช้ Bing เพิ่มขึ้น สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่เปิด Bing Chat มาเมื่อ เจ็ด กุมภาพันธ์ ในขณะที่ผู้ใช้ Google กลับลดลงฮะ แต่ลดลงได้เปอร์เซ็นต์เดียวในช่วงเวลาเดียวกัน ก็เมื่อดูกราฟนะครับ คุณเห็นพร้อมกันเราจะเห็นว่า Google เนี่ยมีผู้ใช้มากขึ้นในช่วงวันทำงาน และดันไปลดลงเมื่อถึงช่วงปลายสัปดาห์ครับ วนไปวนมาแบบนี้ในอัตราเดียวกัน เทียบกับกราฟผู้ใช้งานของ Bing ที่เติบโตสูงขึ้นกว่า นอกจากนี้ยอดดาวน์โหลดแอป Bing บนมือถือเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นด้วยนะครับ จากเดิม หนึ่งแสน ครั้งวัดได้ในกรอบ หนึ่ง มกราคมจนถึง สี่ กุมภาพันธ์ ก็กลับกลายมาเป็น แปดแสนหนึ่งหมื่น ครั้ง โอ้ แปด เท่าเลยนะฮะ ในช่วง ห้า กุมภาพันธ์จนถึง สิบเอ็ด มีนาคม แม้ว่าตรงนี้จะยังเทียบไม่ได้กับยอดดาวน์โหลดแอป Google ที่มีเกือบ สาม ล้านครั้งในช่วงเวลาเดียวกัน แต่ยอดดาวน์โหลดแอป Google นั้นลดลงครับ สวนทางกับแอปของ Microsoft ที่กำลังเพิ่มขึ้น ในฝั่งโปรแกรมสำนักงานครับ มีการเปิดตัว Microsoft สามหกห้า Copilot โอ้โห อันนี้น่าตื่นเต้นมากๆ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะครับ เขาระบุว่า Word หรือ Microsoft Word ที่เรารู้จักกันเนี่ย จะสามารถช่วยร่างเอกสารหรือว่าปรับประโยคในเนื้อหาได้ด้วย PowerPoint คุณสามารถจะเสกสไลด์จากข้อความที่คุณพิมพ์เข้าไปได้ครับ โอ้โห อยากได้อะไรเขียนบอกมันไป เดี๋ยวมันสร้างสไลด์มาให้ Outlook จะช่วยสรุปเมลได้ และยังมีฟีเจอร์อื่นๆ อีกเพียบที่อาศัย เอ ไอ ตรงนี้ครับ นอกจากนี้ Microsoft ก็ยังนำเอาเทคโนโลยี DALL-E ของ OpenAI เนี่ยมาใช้สร้าง Bing Image Creator ด้วยนะครับก็คือเปิดตัวไปเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม อันนี้จะเป็น เอ ไอ ที่ใช้วาดรูปครับ ก็เหมือนกับ Midjourney ที่โด่งดังใช่ไหมครับ มันสามารถจะรับคำสั่งจาก prompt prompt ก็คือชุดคำสั่งภาษาอังกฤษนี่แหละ คุณพิมพ์เข้าไปเลยนะ อยากได้รูปของไมเคิลแจ็กสันยืนอยู่ริมหาดทรายอะไรประมาณนี้นะ มันก็จะสามารถวาดหรือเนรมิตออกมาได้นะครับ แต่ว่าต้องพิมพ์บอกมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เรื่องนี้น่าทึ่งใช่ไหมล่ะครับ เอ้า แฟนไมเคิลแจ็คสันอย่างผมนี่รู้สึกตื่นตามาก เพราะว่าภาพแบบนี้เราก็ไม่เคยเห็นไมเคิลตอนมีชีวิตถ่ายไว้นะครับ นี่มัน generate ขึ้นมาได้ด้วย เอ ไอ โดยแท้เลย แน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้ Google ไม่นิ่งนอนใจเด็ดขาดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มจะเห็นโมเดลภาษาขนาดใหญ่ของ Google เหมือนกันนะ ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Meena พัฒนาขึ้นมาในเดือนมีนาคม เฮ้ย ไม่ใช่ครับ ทำมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ ในช่วงที่พัฒนามีนาอยู่นี้ ทีมพัฒนาก็ให้ผู้บริหาร Google เนี่ยอนุญาตเธอให้บุคคลภายนอกเข้ามาทดลองใช้มีนาได้ เป็นการ demo แบบ Public นะครับ แต่ปรากฏว่าถูกปฏิเสธครับ เพราะว่าผู้บริหารเนี่ยกลัวผลกระทบที่จะเกิดขึ้น หาก เอ ไอ ตัวนี้จะให้คำตอบที่ผิดพลาด เนื่องจากแบรนด์ Google ไม่ควรจะให้ข้อมูลที่ผิดพลาด อืม ก็เป็นเหตุผลที่ดี แต่ต่อมานะครับ มีนาก็ถูกพัฒนาเปลี่ยนชื่อนะครับ จนกลายเป็น Lambda Lambda นี่ย่อมาจาก Language Model for Dialog Applications เปิดตัวไปในงาน Google ไอ โอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และพอเป็น Google ไอ โอ ปี สองพันยี่สิบสอง ก็พัฒนาต่อยอดเป็น Lambda สอง ขึ้น ระหว่างที่เขาพัฒนา Lambda อยู่ ทีมพัฒนาก็ขออีก ขอผู้บริหารให้อนุญาตเถอะ ให้บุคคลภายนอกมาทดลองใช้ แต่แล้วก็ถูกปฏิเสธกลับมาเช่นเดิมนะครับ ก็เลยทำให้สองนักวิจัยหลักของทีมลาออกดีกว่า แม่ ทำของตั้งหลายปีไม่ยอมเปิด Public ให้คนเข้ามาใช้เจ็บใจเจ็บใจ ในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง นี้เองครับ ที่ LaMDA ตกเป็นข่าวครึกโครมนะครับ เพราะว่ามีนายเบลค ลามอยเขาเป็นวิศวกรของ Google เขาออกมาให้ข่าวครับ โดยอ้างว่า LaMDA ตื่นรู้เหมือนมนุษย์ เขาบอกว่ามีจิตเหมือนเด็ก เจ็ดแปด ขวบ พอทันทีที่ให้ข่าวนี้นะครับ Google สั่งพักงานแล้วก็ไล่เขาออกจากบริษัทครับ เพราะว่าถือว่าเผยแพร่ความลับของบริษัท จน ChatGPT ของ OpenAI โดย Microsoft เปิดให้คนทั่วไปใช้ เมื่อ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง นี้เองนะครับ สร้างกระแสอย่างรุนแรงเลย มีผู้ใช้งาน หนึ่งร้อย ล้านคนหลังผ่านไปแค่ สอง เดือนเท่านั้น พวกเราก็ตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าตามมาด้วย Microsoft กดกระหน่ำ Combo เอ ไอ กันรัวๆนะครับ เปิดตัวสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้น จน Google รู้ตัวว่าถ้าอาจจะไม่ดีแล้วนะ <laughs> ด้วยแรงกดดันนี้ครับ ซี อี โอ ของ Google อย่าง Sundar Pichai ยอมได้ที่ไหน จึงรีบพัฒนา เอ ไอ ที่มีอยู่แบบเร่งด่วนไปเลย ระดับ Code Red นะครับ Code Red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  โอ้โห ประกาศกันทั่วบริษัท เอาเป็นว่าปี้โปปี้โปกันใหญ่เลย มีการย้ายทีมงานนะครับไปช่วยทีมพัฒนา เอ ไอ ให้มากขึ้น เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ใหญ่จน Larry Page กับ Sergey Brin สองผู้ก่อตั้ง Google ที่วางมือด้านการบริหารไปนานแล้ว ต้องกลับมาเรียกประชุมด่วนเพื่อหาทางโต้ตอบ ChatGPT ของ Microsoft ครับ Google Bard จึงถูกเปิดตัวขึ้นแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋า เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม นี้เองนะครับ แต่คุณผู้ชมจำได้ไหมครับ ต้นคลิปผมเพิ่งบอกไปใช่ไหมครับว่า Bing Chat เปิดตัว เจ็ด กุมภาพันธ์ ก็คือจังหวะนั้นนี่ช่วงชิงกันสุดๆเลยนะครับ Google กำลังเปิดตัว Bard ซึ่งถือว่าจะมาเป็นคู่แข่งกับ ChatGPT วันรุ่งขึ้น Microsoft ประกาศเลย Bing Chat ใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับ ChatGPT โอ้โห เอาเป็นว่าวันรุ่งขึ้นต่อมาอีก แปด กุมภาพันธ์ Google ยอมได้ที่ไหนครับ จัดงาน live show โชว์ความสามารถของ Bard แต่ด้วยความที่ Bard ถูกเร่งพัฒนาขึ้นมาซาดาพิชัยนี่ประกาศ Code Red Code Red Code Red รีบมาช่วยกันหน่อย มารุมมาตุ้มกันทำหน่อย ทำให้เกิดความผิดพลาดครับ เมื่อ Bard ดันไปโชว์ตอบคำถามสดๆ ว่ากล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บเป็นกล้องแรกที่ถ่ายดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะได้ ซึ่งมันผิดครับคำตอบนี้ยอมรับได้ที่ไหน เมื่อจบไลฟ์นะครับ กระแสตอบรับโดยรวมถือว่าไม่ดีเลยนะครับ หุ้น Google ตกลงครับ โอ้ ตกไป แปดเปอร์เซ็นต์ จากการที่ตัว Bard มันตอบคำถามนี้ผิด ความสูญเสียนี่ก็นับมูลค่าตลาดดีกว่า หายไป หนึ่งแสนล้านเหรียญครับ ชิวๆ ตอบผิดทีเดียว แสนล้านหายฮะ แต่จากเหตุการณ์นี้นะครับ ซันดาพิชัยถูกพนักงานวิจารณ์ด้วยนะครับ ว่าทำงานเร่งรัด ทำงานลวกเกิน ไปลวกก๋วยเตี๋ยวเธอซันดา เอาเป็นว่าพนักงานก็คงจะเซ็งใช่ไหมครับ ที่ก่อนหน้านี้แหมใช้ชีวิต slow life เรื่อง เอ ไอ กันมาโดยตลอดเลย จู่ๆพอ ChatGPT เขาดังขึ้นมา มาเร่งทุกอย่างจนวุ่นวายกันไปหมดทั้งบริษัท แล้วก็ทำให้การเปิดตัว Bard ที่ผู้ใช้ทั่วไปจะได้ทดลองเนี่ยถูกเลื่อนออกไปด้วยนะครับ จากปลายเดือนกุมภา ก็อยากให้เพื่อนพนักงาน Google กว่า แปดหมื่น คนมาทดสอบภายในกันแบบหนักๆซะก่อน สุดท้าย Google Bard ก็เปิดให้ผู้ใช้ทั่วไปในอเมริกา และสหราชอาณาจักรอังกฤษเนี่ยได้เริ่มทดสอบกันนะครับ เมื่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ทีมงานแบไต๋ยอมได้ที่ไหนล่ะครับ เรามุด วี พี เอ็น ไปทดลองใช้ Bard นะครับ ตั้งแต่ช่วงแรกที่ยังไม่ได้อนุญาตให้คนไทยหรือชาติอื่นใช้ เอาเป็นว่าเราได้คำตอบเกี่ยวกับแบไต๋ที่น่าสนใจเป็นภาษาอังกฤษครับ โดยภาพรวมนะครับ กลุ่มคำที่ตอบมาถือว่าน่าประทับใจนะครับ เพราะว่ารู้จักเราเยอะเหมือนกัน แต่เอ๊ะพอมาเจอหน้าบุคลากร ซี อี โอ นี่ใครวะ นายอนันดานี่ตกลงบริษัทนี้ไม่ใช่ ซี อี โอ เป็นผมนะฮะ หรือพรทิพย์พรทิพย์เป็นใครอ่ะ เอาเป็นว่า สี่ ห้า คนนี้ผมไม่รู้จักเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่ระบบยังไม่ perfect นั่นเอง เรื่องนี้ถ้าจะนับเป็นสงครามก็เป็นสงครามที่ Google เสียเปรียบแหละครับ เพราะว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ย Microsoft จึงถือว่าอยู่ในฐานะมวยรองสุดๆ ก็ทุ่มสุดตัวเหมือนกัน เพื่อจะดึงผู้ใช้ออกจาก Google ให้ได้ เพราะเขาเองแพ้สงคราม Search Engine แล้วยังไม่พอ ไปแพ้สงครามระบบปฏิบัติการสำหรับสมาร์ทโฟนด้วย ทำ Windows Phone ไม่เกิด แต่ Google Android นี่ก็ถือว่ากินตลาดได้มาก รอบนี้จึงยอมจ่ายกันเป็นหมื่นล้านเหรียญนะครับ เพื่อหวังใจจะตามคู่แข่งได้ ซึ่ง เอ ไอ ก็มีศักยภาพมากพอที่จะพลิกเกมนี้ได้เช่นเดียวกัน แต่ฝั่งของ Google ก็ไม่ยอมงอมืองอเท้านะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยแม้จะดูชิลๆไปหน่อย แต่ตอนนี้เรียกว่างัดเทคโนโลยีทั้งบริษัทมาสู้ พร้อมทุ่มงบจำนวนมากเพื่อให้บริการ เอ ไอ ในอนาคต แต่เอ๊ะ ทั้ง Microsoft ทั้ง Google เนี่ยก็ลงทุนจำนวนมากเพื่อ เอ ไอ แล้ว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 ใครได้เงินครับคำตอบก็คือ NVIDIA เจ้าของเทคโนโลยี จี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลกราฟิกที่มาใช้ประมวลผล เอ ไอ เป็นหลักณเวลานี้ครับ ทุกบริษัทแหละครับ ไม่ว่าจะเป็น OpenAI Microsoft Google หรือใครก็ตามที่ประมวลผล เอ ไอ ก็ต้องใช้ NVIDIA เอ หนึ่งร้อย ตัวละกว่า สามแสน บาทนะครับ เป็นเบื้องหลังการประมวลผลกันทั้งนั้น ซึ่งแต่ละบริษัทที่ผมพูดชื่อไปเนี่ยเขาถือการ์ดจอ NVIDIA เอ หนึ่งร้อย กันเป็นหมื่นตัวนะครับ ลงทุนกันหลักพันล้านเหรียญ ก็เอาเงินนี้มาซื้อ จี พี ยู จาก NVIDIA นั่นแหละครับแหม NVIDIA นี่ได้ทั้งขึ้นทั้งร่องเลย ก่อนหน้านี้ตอนช่วงสร้างเหมืองคริปโต NVIDIA ก็ขายการ์ดจอก็ได้ระเบิดเถิดเทิงแม่ตาอินตานายังฟัดกันไม่จบ แต่ตาอยู่ที่ชื่อ NVIDIA คว้าชิ้นปลามันจากค่าขายการ์ดจอไปเรียบร้อยแล้ว คุณจะซื้อหุ้นสายเทคครั้งต่อไป ก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับ ว่าจะซื้อบริษัทไหน <laughs> คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ